สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้เราจะมาทำเมนูหมูกระเทียมผัดไข่กันนะคะ เมนูนี้เป็นเมนูง่ายมากๆ แต่อร่อยมากๆเช่นเดียวกันนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมในวันนี้ก็จะมีเนื้อหมูค่ะ กระเทียมสับ กระเทียมเจียว ต้นหอมซอย และไข่ไก่ แค่นี้เองค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราก็มาเริ่มจากการตอกไข่เตรียมไว้นะคะ ไข่เนี่ยใครอยากจะใช้กี่ฟองก็ได้นะคะ วันนี้เราใช้สี่ฟองค่ะ เน้นๆไปเลยนะคะ เมนูนี้ก็เป็นเมนูที่ทานได้บ่อยนะคะ เพราะว่าหมูกระเทียมเนี่ยจริงๆแล้วทุกคนทุกเพศทุกวัยชอบหมดนะคะ บางทีไปร้านอาหารตามสั่ง นึกอะไรไม่ออกก็หมูกระเทียมเนี่ยค่ะ แต่ถ้าเรามีท็อปปิ้งมันด้วยไข่สักนิดนึงเนี่ยนะคะ อร่อยมากๆค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เราตีเหมือนไข่เจียวเนี่ยค่ะ เตรียมไว้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องตีให้ละเอียดมากนะคะ ไปค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยไข่ได้เลยนะคะ พอเขาเซ็ตตัวแล้วก็ยียีเขานิดนึงค่ะ เราให้เอาไข่ลงมาทอดก่อน เพราะว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่าเราใส่ไข่ไปที่หลังถามว่าได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าบางคนจะบอกว่าไข่มันจะมีกลิ่นคาว แต่ถ้าเกิดว่าเราทำวิธีนี้นะคะ ก็หมดปัญหากลิ่นคาวไข่ได้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องให้เขาสุกมากค่ะ นำขึ้นได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอากระเทียมสับนะคะ ใส่ลงไปในน้ำมันเดิมเนี่ยเลยนะคะ ผัดให้พอหอมค่ะ ตามด้วยเนื้อหมูนะคะ หมูนี่ใครจะใช้เป็นส่วนไหนก็ได้ตามชอบเลยนะคะ วันนี้ที่เราใช้เนี่ยเราก็ใช้ในส่วนของสันในค่ะ เพราะว่าสันในอ่ะเขาจะมีความนุ่มนะคะ เวลาเราเอามาผัดหมูกระเทียมเนี่ยเขาก็จะนุ่ม เวลาทานก็จะอร่อย แต่ว่าก็แล้วแต่คนชอบนะคะ บางคนอาจจะชอบเป็นสันคอสันนอกได้หมดค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราไม่ต้องรอให้หมูเขาสุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สุกประมาณนี้เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันค่ะ เราจะปรุงรสด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ ก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซอสหอยนางรมค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะเช่นกันนะคะ ใส่น้ำปลานิดนึงนะคะ เพิ่มความหอม น้ำปลานี่ถ้าเกิดว่าเวลาที่เราผัดพวก หมูกระเทียมหรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะเพิ่มความหอมได้นะคะ อัตราส่วนตรงนี้สามารถปรับเพิ่มลดได้เลยตามความชอบนะคะ แล้วแต่ว่าบ้านไหนชอบประมาณไหน น้ำตาลทรายค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เราจะไม่ได้ผัดแบบให้เขาแห้งนะคะ เราจะผัดเหมือนมีน้ำน้ำนิดนึงค่ะ ตรงนี้ก็สามารถชิมรสชาติได้เลยนะคะ ว่าได้รสชาติตามที่เราต้องการหรือยัง ถ้าได้รสชาติตามที่เราชอบแล้วก็นำไข่ที่เราพักไว้เมื่อกี้นะคะ ลงได้เลยค่ะ อืม น่าทานมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ไข่แบบเนี้ยเขาจะเป็นชิ้นเป็นก้อนดูน่าทานนะคะ สุดท้ายนะคะก็ให้เราใส่กระเทียมเจียวลงไปค่ะ อันนี้มันจะเพิ่มความหอมแล้วก็เวลาเราทานมันจะมีกระเทียมกรอบๆด้วยนะคะ ต่อด้วย ต้นหอมซอยได้เลยค่ะ เห็นแค่นี้ก็หิวข้าวแล้วนะคะเนี่ย คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ นี่นะคะ เพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูอร่อยอร่อยประจำบ้านเราเลยนะคะ ตักใส่จานปิดไฟได้เลยค่ะ อื เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หมูทอดกระเทียมผัดไข่ค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆ แต่ทานอร่อยทานได้บ่อยไม่มีเบื่อนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีน้ำจิ้มซีฟู้ดจะทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็อร่อยมากๆค่ะ ลองทำกันดูนะคะ
อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ขวดพาเที่ยวเพื่อชมคลิปใหม่ๆกันได้นะครับ ขอบคุณครับ